พอดีทุกท่านเขาก็พูดเรื่องภัยอิสลามก็เยอะแล้วนะ นี่เราได้คัมภีร์อัลกุรอานที่แปลเป็นไทยมาแล้วนะครับ เราจะ เปิดเผยให้พี่น้องชาวพุทธรู้ทั่วไทยทั่วโลกนะครับ ในคัมภีร์นี้เพราะมันสอนให้ฆ่าแล้วก็เป็นคัมภีร์มรณะ และเป็นภัยต่อชาวโลกแล้วก็ กระผมขอฝาก พ่อแม่พี่น้องชาวพุทธแล้วก็ นักบวชนะครับพระสงฆ์เณรชีหรือว่าผู้ปฏิบัติธรรมไม่ว่ายุคแดงยุคขาวนะครับ ต้องออกมาช่วยนะครับออกมาช่วยบอกบอกต่อเพราะเราชาวพุทธ เราทำด้วยสันตินะครับไม่ไม่ใช่วิธีรุนแรงบอกต่อความจริง ไม่ใช่ว่าบอกต่อแล้วกลัวเกี่ยวกรรมนะครับนี่คือลัทธิมารสอน ไม่ให้เปิดเผยความความชั่วของอิสลาม เราต้องพูดได้นะครับผู้ปฏิบัติธรรมไม่ว่ายุคแดงยุคขาวนะครับ ออกมาช่วยเราไม่ได้ใช้ความรุนแรงเราใช้ ปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเราใช้กฎหมาย เราใช้ความสันติ เนี่ยออกมาบอกต่อพูดต่อ ถ้าสอนให้กลัวเกี่ยวกรรมหรือว่าทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีไม่ใช่ครับลัทธิอิสลามนี่ครับมีหลักฐานอยู่ มันสอนให้ฆ่านี่คือ คัมภีร์มรณะ นะพี่ฝากไปถึง ไอ้พุทธโลกสวยด้วยแล้วก็ไอ้พุทธเฉย ไม่ออกมาช่วยไม่ออกบอกต่อเพราะถ้าไม่ไม่บอกต่อต่อไปมันจะลามทั่วประเทศนะครับ อิสลามจะคิด ยึดครองประเทศไทย เรามีหลักฐานหมดนะครับการพูดทุกอย่างของอปวสนะครับหลักฐาน ชัดเจนนะครับเรามีหลักฐาน ทำด้วยหลักฐานแล้วก็ทำด้วยกฎหมายครับเราจัดการด้วยกฎหมาย ฝากไปถึงหนอนบ่อนไส้ด้วยนะครับ กบฏฝากไปถึงกบฏกบฏเราว่าชั่วช้าแล้วใช่ไหมครับหนอนบ่อนไส้พุทธยังชั่วช้ากว่ากบฏ เพราะว่าหนอนบ่อนไส้พุทธ เผ่าพันธุ์ตัวเองยังไม่รักแล้วก็ ครอบครัว เผ่าพันธุ์ของตัวเองยังไม่รัก แล้วก็คิดจะทำลาย สามสถาบันหลักของประเทศทั้งๆที่รู้แต่ไม่พูด บางครั้งก็ออกมาต่อต้านอปวสนะขอฝากไว้ด้วยนะ ไอ้พวกกบฏไม่ว่าอยู่ทุกหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่แล้วก็พวกหนอนบ่อนไส้ พุทธทั้งหลายนะได้ฟังนะ อืมถ้าคุณไม่ช่วยแล้วคุณก็ เฉยๆเลย โอเคครับกราบสวัสดีแค่นี้ครับ
ครับสวัสดีครับชาวพุทธทุกท่านนะครับ วันนี้ทางอปปสจะมา ประณามการกระทำของ บี ไอ เอ็น นะครับ ผมถามว่า พระเณรทั้งหลายได้ทำอะไรความเดือดร้อนให้คุณบ้างครับ คนพิการเด็ก พิการคนพิการ เขาได้ไปก่อความเดือดร้อนให้อะไรให้พวกคุณนะ ผมไม่ทราบว่าจิตใจของคุณที่ทำด้วยอะไรนะครับหรือว่ามันเป็นคำสอนของพวกคุณที่บ่มเพาะกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ ผมอยากถามว่า ถ้าคุณเบี่ยงแยกดินได้แล้วใครจะเป็น ใครจะเป็นผู้ปกครองของพวกคุณ พวกคุณมาทำอย่างนี้ มันมีแต่จะสร้างความปวดร้าวให้กับ ชาวไทยและชาวอีสานทั่วไปนะครับ ผมอยากจะประณามอย่างถึงที่สุดเลยว่าพวกคุณเป็นจิตใจเป็นจิตใจของสัตว์นะครับ ไม่มีความเป็นมนุษย์อยู่ในจิตใจเลย ฉะนั้นผมอยากให้รัฐบาลออกพรบ ก่อการร้ายให้ให้ให้ออกมาเร็วๆนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเครื่องมือทำให้รัฐบาลปฏิบัติงานได้ดีขึ้นนะครับ ไม่ต้องพะวงนะครับเพราะว่ากฎหมายพวกนี้จะเป็นเครื่องป้องกันพวกข้าราชการที่ไปทำหน้าที่ในจุดนี้นะครับ อันนี้ผมขอสั่งอย่างนี้ครับพรบก่อการร้ายออกมาเร็วๆเลยครับจะทำให้ ปัญหาแผ่นใต้ทุเลาหรือว่าเบาบางลงไปได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมขอประณามโจร บี อาร์ เอ็น อย่างจริงใจเลยครับขอให้พวกมันจงฉิบหายเร็ววันครับแค่นี้ครับ